ป๋า
อันนี้เป็นเมนูแอ๊บป๋านะเจ้า ป๋าตี้เฮาเอามาใจ๊ทำแอ๊บนี่คือเฮาไปตกต๋ามเนาะ ต๋ามน้ำลี้ น้ำนอง 2-3 วันเนาะ มันมีป๋าซิว ป๋ากด ป๋าขาวเนาะ ป๋าลิน และป๋าดุก นี่ส่วนผสมของเฮาก็คือมีผักข้างเคียง มีประเภทขมิ้น อันนี้คือจักไคร้นะเจ้า จักไคร้เนาะ แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็ใบชูรส หอมแดง ผักขาว พริก แก่นผักป้อมเป๋นนะเจ้า อันนี้แก่นผักป้อมมันก็ต้องต๋ำใส่ แล้วบะเขือนี่ก็ใส่บะเขือ นี่จะเป๋นบะเขือเทศน้อยเนาะ เจ้า สรรพคุณของมันก็คือ ป๋านี่มันเป๋นแคลเซียมนะเจ้า หอมแดงก็คือแก้หวัด กระเทียมก็ลดความดัน ใบขมิ้น
มีประโยชน์อยู่
เจ้า กับมือ จักไคร้นี่เวลามาใส่นี่คือมันมีทั้งแก้คาวและแก้อืดท้องเนาะ เจ้า แล้วใบตี้เฮาเอาทำนี่คือใบขมิ้นนะเจ้า